ทางด้านของที่ปรึกษากฎหมายนะคะก็ออกมายืนยันค่ะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นไม่เคยให้สัมภาษณ์สื่อหรือว่าพูดคุยส่วนตัวกับใครในเรื่องของทหารยึดอำนาจขณะที่ประธานที่ปรึกษาสอรสก็เชื่อค่ะว่าทุกฝ่ายนั้นอยากที่จะเห็นประเทศสงบสุขรวมทั้งพันตำรวจโททักษิณด้วย นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส ได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณว่าตระกูลชินวัตรจะยอมถอยหากประเทศไทยจะได้ความยุติธรรมกลับคืนมาว่า พอจะรับรู้เรื่องดังกล่าวจากสื่อมวลชนบ้างแล้วซึ่งเชื่อว่าทุกคนล้วนอยากให้ประเทศสงบสุขและไม่อยากให้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นและก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้เพราะพันตำรวจโททักษิณมีความใจกว้างพอและพร้อมที่จะทำทุกอย่างหากจะทำให้ประเทศสงบส่วนจะกลับมาเล่นการเมืองหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในอนาคต
ผมก็ได้ยินจากข่าวเมื่อเช้าเนี่ยนะครับแล้วก็ไทยรัฐก็ลงหน้าหนึ่ง กรณีนี้ต้องไปถามสื่อมวลชนไทยรัฐนะครับที่เขียนบทความนี้นะครับเขียนข่าวนี้ว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่ถ้าผมผมเชื่อว่าถ้าสิ่งใดที่ทำให้ประเทศชาติสงบ กลับเข้าสู่ภาวะปกติท่านนายกทักษิณท่านเป็นคนใจกว้าง ท่านไม่ติดใจอะไรท่านรู้จักให้อภัยคน ท่านไม่เคยคิดที่จะเอาเงิน สี่หมื่น กว่าล้านคืนนะครับ มีคนพยายามจะกล่าวหาท่าน นะครับวันนี้เนี่ยท่านต้องการ ที่จะกลับมาบ้านเรามาอยู่เมืองไทยนี่แหละครับ บ้านปลายของชีวิตก็อยากจะมาอยู่ด้วยความสงบสิ่งใดที่ท่านจะสามารถสร้างความเจริญให้กับประเทศไทยท่านก็พร้อมครับ ท่านไม่เคยยึดติดอะไรเลย ท่านต้องการเห็นประเทศชาติเดินหน้าต้องการเห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขแค่นั้นเอง สิ่งใดที่ท่านทำให้เพื่อประเทศชาติก้าวต่อไปเจริญรุ่งเรืองต่อไปคนไทยไม่ทะเลาะกันผมเชื่อว่าท่านมีความใจกว้างพอที่จะสนับสนุนสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้น
นายนพดลปัทมะที่ปรึกษาด้านกฎหมายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีปฏิเสธกรณีที่มีกระแสข่าวออกตามสื่อว่าจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นหลังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชและศาลรัฐธรรมนูญชี้มูลความผิดนายกรัฐมนตรีและการรัฐประหารจะทำโดยกลุ่มบูรพาพยัคฆ์โดยยืนยันว่าจากการตรวจสอบโดยตรงจากพันตำรวจโททักษิณแล้วไม่เป็นความจริงอดีตนายกรัฐมนตรีไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆหรือพูดคุยหรือพูดคุยกับใครในเรื่องนี้ทั้งสิ้น มีเพียงแค่การบอกกล่าวอยากให้ทหารยึดมั่นในกติกาประชาธิปไตย ส่วนกรณีที่ตระกูลชินวัตรจะหยุดเล่นการเมืองนั้นก็ไม่เป็นความจริงมีเพียงการกล่าวกับผู้ที่ไปอวยพรวันเกิดแค่ว่าอยากเห็นประเทศไทยแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี
ท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือคุยกับใครเลย เพราะฉะนั้นข่าวที่นำเสนอไปจึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ ท่านไม่ได้พูดว่าพลเอกประยุทธ์จะทำรัฐประหาร หรือจะไม่ทำรัฐประหารแต่จะเป็นกลุ่มบุรพาพยัคฆ์ท่านไม่ได้พูด ถึงเรื่องการรัฐประหารหรือการปฏิวัติใดๆเลย ท่านยังพูดกับผมว่าท่านยังหวังว่าท่านทหารเนี่ยนะครับ จะยึดมั่นในกติกาแล้วก็ระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าจะมีการรัฐประหารหลังที่ปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยเรื่องสถานภาพของท่านนายกท่านอยากจะเห็นบ้านเมืองเดินหน้า ท่านอยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาทางการเมืองเป็นไปโดยสันติวิธีแล้วท่านก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาหวาดระแวงท่าน นะครับ สังเกตว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความสุข อันนี้ผมพูดเองนะฮะ ในการที่จะ ดิสเครดิต หรือทำลายความน่าเชื่อถือของท่านอดีตนายกทักษิณ
ทั้งนี้นายนพดลกล่าวอีกว่าปัญหาทางการเมืองนั้นต้องแก้ไขด้วยระบบรัฐสภาตามกติกาประชาธิปไตย ศาลรัฐธรรมนูญและปปชนั้นมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในการจัดการปัญหาที่อยู่ในเฉพาะบทบัญญัติตามกฎหมายกำหนด